คุณผู้ชมคะมาตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะมาจากโลกออนไลน์ค่ะคือเข้าใจว่าแม่ค้าคงรีบแหละคือสาวคนนึงเขาโพสต์ค่ะบอกว่าสั่งต้มยำปลาช่อนขอไข่ปลาเพิ่มด้วยนะคะแต่สิ่งที่ได้มาคือไข่ดาวค่ะลองไปชมกันค่ะ นี่นี่เขา capture หน้าออเดอร์มาให้เลยนะ
อา
ว่าสั่งอะไรกันแน่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจหลังจากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะเขาโพสต์ภาพออเดอร์สั่งเมนูอาหารต้มยำปลาช่อนผ่านแอปดังแอปหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีข้อความเขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่าถ้ามีไข่ปลาเพิ่มให้ด้วยนะคะเพิ่มเงินได้เลยยินดีจ่ายเขียนไปแบบนี้
อืม ครับ
แต่ทำไมทำไมหลังจากที่ได้รับออเดอร์มากลับกลายเป็นไข่ดาวแล้วก็แยกถุงให้มาอีกต่างหากนะคะซึ่งข้อความเนี่ยเธอระบุบอกว่าอยากจะกินไข่ปลาช่อนเด้บอกแม่นไข่ดาวพร้อมกันนี้เธอก็ยังถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ครับ
คือในถุงใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นแกงเป็นต้มยำปลาช่อน
อา
ส่วนขวามือเนี่ยชัดเจนนะคะไข่ดาวคุณพบเอก
ไข่ แล้วใส่กล่องพลาสติกมาให้ด้วยนะ
ใช่คือใส่มาอย่างดีอะค่ะ
ไข่เหมือนกันแหละ กินได้
หรอ เขาอยากได้ไข่ปลา
<laughs> แต่นี่
มันไม่เหมือนกันไง
มันไข่ไก่นะ
ใช่รสชาติอะไรต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะคะทีนี้
นะแต่นี่ของแพง
เออ
เนี่ยช่วงนี้ของแพงนะ
ใช่
เออ
ฟองละสามบาทหกสิบสตางค์แต่อันนี้คือแค่ที่พูดถึงราคาคละหน้าฟาร์มไงแต่ขายจริงไม่รู้เท่าไหร่นะ
ใช่ ครับ
อ่ะคุณผู้ชมทีนี้หลังจากคลิปที่เธอถ่ายไว้เอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์แน่นอนนะคะว่ามีชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแซวกันเยอะบางคนเนี่ยบอกว่าแม่ค้าอาจจะรีบหรือเปล่าก็เลยอ่านผิดคือถ้าแบบนี้ให้อภัยนะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> คือคอมเมนต์ตรงหน้าจอเยอะมากจริงๆอะนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาแซวกันเยอะเลยนะคะ
อืม ครับ
อืม
เออก็อาจจะรีบ อาจจะรีบ ออเดอร์อาจจะเยอะนะฮะ
อืมอาจจะแบบรีบๆดูเนาะก็เข้าใจได้
อ่า เป็นสีสันในการออเดอร์อาหารที่เอามาฝากกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ